อ่า <laughs> มาเจอเจอกันอีกแล้วครับกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับทิศอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชวันนี้ทิศอึ่งจะพามาดูบ้านสองหลังพร้อมสวนหกไร่หนึ่งงานห้าสิบห้าตารางวาโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะนี่เห็นไหม เบอร์โทรใครสนใจก็นัดหมายเข้ามาชมได้เลยศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะ ห้าจุดเจ็ด ล้านนี่ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยบ้านสองหลัง ท่านสามารถมาต่อยอดในการทำธุรกิจหรือจะเป็นที่พักอาศัยเพราะว่าในเนี้ยมันจะมีมะม่วงประมาณร้อยต้นมะกรูดตัดใบประมาณสี่ร้อยต้น แล้วก็มีมะนาวมีผลหมากรากไม้หลายๆชนิดมีสระน้ำ อ่ะใครที่กำลังมองหาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่เหน็ดเหนื่อยจากการงานหรือว่า อยากจะหาบ้านและอยากจะอยู่แบบนอกๆนะครับ แปลงนี้เหมาะเลยแปลงนี้ไม่ไกลจากถนนสี่เลนนะครับถนนสี่เลนเนี่ยประมาณสองกิโลเส้นสุพรรณดอนเจดีย์นะเข้ามาประมาณสองกิโล จากกรุงเทพเซ็นทรัลวิเกตเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยสิบกว่ากิโลอ่าอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยประมาณยี่สิบกิโล <laughs> ดูเหงื่อดูเหงื่อนี่ <laughs> วันนี้เหงื่อออกมากเลยแดด เมื่อวานครึ้มๆวันนี้แดดแรงมากอ่ะใครสนใจก็นัดหมายเขาจะไปที่ล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะอันเนี้ยหนึ่งหลังอันนี้หลังใหญ่คุณพี่ก็อยู่ หลังนู่นนู่นนู่นหลังเขียวๆนู่นหลังคาเขียวๆนู่นอันนั้นคุณแม่เขาอยู่อ่าเพราะว่า คุณพี่เนี่ยแกอยากจะกลับไปอยู่ อีกจังหวัดสระแก้วบ้านเกิดแกอ่าอันนี้ก็ เอาครอบครัวไปอยู่ด้วยเลยคือจะไปเปิดร้าน เกี่ยวกับ มอเตอร์เกี่ยวกับไดนาโมพวกนี้อ่า ก็ขอฝากไว้ด้วย ใครสนใจก็นัดหมายเข้ามา สำหรับนี้ ร้อนมาก เอาง่ายๆวันนี้เป็นคลิปสั้นๆใครอยากจะดูคลิปเต็มๆหรือนัดหมายขอชมพื้นที่จริงๆนัดหมายเข้ามาล่วงหน้าหนึ่งวันอ่ะสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ